ท่านที่สองนะคะท่านชนชื่นชมบุญเกตรองนายกเหล่า
นางสาวมานิตาชัยงามนะครับตั้งใจมุ่งมั่นทุ่มเทให้เต็มกำลังมุ่งสู่ความสำเร็จครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข2ค่ะนางสาวพิมลนาถจันประเสริฐมีชื่อเล่นว่าน้องเอิงนะคะอายุ19ปีสัดส่วน
นะครับอายุ 24 ปีครับสัดส่วน 33 25 36 นะครับส่วนสูง 168 ผู้เข้าประกวดหมายเลขที่ 15 ครับ นางสาววราพรดอนหม้อนะครับ หรือว่าน้องตั๊กครับอายุ 19 ปีครับสัดส่วน
อายุ 20 ปี สัดส่วน 35 26 36 ส่วนสูง 164 เซนติเมตร น้ำหนัก 56 กิโลกรัม กระทรวง
ครับวันนี้เขาแต่งตัวด้วยชุดกีฬานะครับที่สวยงามซึ่งสีเหลือง
สวยงามตามสไตล์ของสาวนครบาลนะคะ
ครับ
บุญประจำปี 2558 เป็นการประกวดรอบชุดกีฬานะคะก็เป็นการประกวดรอบแรกนะคะก็ได้มารวมกันในณ เมื่อสักครู่รอบแรกช่างภาพถ่ายภาพไม่ทันนะคะ
ครับผู้เข้าประกวดหมายเลข 1ครับนางสาวมณิตาชัยงามนะครับหรือว่าน้องนายครับอายุ 21 ปีครับสัดส่วน 33 28 39 นะครับส่วนสูง 173 น้ำหนัก 59 นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งน้ำเต้าส่งเข้าประกวดครับโดยมีคติประจำใจนะครับกำหนดเป้าหมายตั้งใจมุ่งมั่นทุ่มเทให้เต็มกำลัง 33 25 36 นะครับ ส่วนสูง 170 นะครับน้ำหนัก 53 ครับ
34 ส่วนสูง 168 เซนติเมตร น้ำหนัก 51 กิโลกรัม อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ องค์การบริหารส่วนตำบลนาป่าส่งเข้าประกวดค่ะ คติประจำใจคือความ
24 ปีครับสัดส่วน 33 25 36 นะครับส่วนสูง 168 น้ำหนัก
2 28 36 ส่วนสูง 163 เซนติเมตร น้ำหนัก 50 กิโลกรัม 8 นางสาวสุพรรษาศรีบรรเทา 33 26 35 ส่วนสูง 164 เซนติเมตร น้ำหนัก 48 กิโลกรัม อำเภอศรีเทพส่งสำนักงานขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์ส่งเข้าประกวดค่ะ คติประจำใจของน้องมุกก็คือ คิดดีทำดีค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขที่ 11 ครับ นาง79 น้ำหนัก 58 นะครับเอ็มแมนโมเดลลิ่งส่งเข้าประกวดนะครับโดยมีคติประจำใจนะครับอดีตอยู่ข้างหลังอนาคตอยู่ข้างหน้าปัจจุบัน
บริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ส่งเข้าประกวดค่ะ คติประจำใจของน้องเต็มก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ปี 28 34 นะครับส่วนสูง 167 น้ำหนัก 49 ครับ เทศบาลตำบลวังชมพูส่งเข้าประกวดนะครับ โดยมีคติประจำใจนะครับความสำเร็จในชีวิตไม่ใช่การไม่เคยพ่ายแพ้แต่เป็นการลุกขึ้นได้ทุกครั้งที่ล้มลงต่างหากครับ
10 กิโลกรัม เทศบาลตำบลนางั่วส่งเข้าประกวดค่ะ คติประจำใจของน้องจอยก็คือไต่ไปบนสายฝันและอย่าหวั่นบน
ส่วนสูง 163 ครับน้ำหนัก 58 กิโลนะครับ คณะเทคโนโลยีของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ 9 นะครับนางสาวจินตนากรวิรัตน์ครับ น้องก้อยนะครับอายุ 18 ปีครับสัดส่วน 34 20 ผู้เข้าประกวดหมายเลขที่ 25 นะครับ นางสาวชุติมานพรัตน์นะครับน้องป๊อปครับอายุ 19 ปีครับสัดส่วน 32 25 35 นะครับส่วนสูง 164 ครับน้ำหนัก 48 กิโลนะครับเทศบาลตำบลวังโป่งและ ตำบลท้ายดงส่งเข้าประกวดครับ
สาวงามตั้งแต่หมายเลข 1 ถึงหมายเลข 25 เดินลงไปด้านล่างนะคะ ไปยืนให้ทางคณะกรรมการได้ยนต์โฉมใกล้ๆนะคะ
ครับซึ่งหลักของใบหน้า 10 คะแนนนะครับมีรูปร่างส่วนสูงสัดส่วนนะครับ 10 คะแนนนะครับการแต่งกาย 10 คะแนนและก็บุคลิกการเดินนะครับ 10 คะแนนด้วยกันนะครับรวมเป็น 40 คะแนนครับ นะครับจะเป็นการประกวดในรอบชุดนครบาลนะครับซึ่งสาวงามทั้ง 50 ท่านนี้แหละครับที่จะต้องไปรายงานตัวนะครับในเวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับกระโปรงบานยาวอายุ 20 ปีครับ สัดส่วน 33 26 35 นะครับส่วนสูง 173 ครับน้ำหนัก 55 ครับ ตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ส่งเข้าประกวดครับมีคติประจำใจนะครับทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับ นะครับสัดส่วน 33 27 37 นะครับส่วนสูง 158 นะครับน้ำหนัก
คติประจำใจคือทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขที่ 31 ครับ นางสาวธัญญาโพทองนะครับ น้องแป๋วนะครับ
สัดส่วน 31 25 36 ส่วนสูง 163 เซนติเมตร น้ำหนัก 47 กิโลกรัม องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำชุนส่งเข้าประกวดค่ะ คติประจำใจของน้องฟิล์มก็
ครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข 34 ค่ะ นางสาวชุติมาสังทอง มีชื่อเล่นว่าน้องแอ้นะคะ อายุ 20 ปี สัดส่วน 31 25
ผู้เข้าประกวดหมายเลขที่ 37 ครับ นางสาวณัชชานันท์โพธิ์สิงห์นะครับหรือว่าน้องมิ้วนะครับ อายุ 17 ปีครับสัดส่วน 32 25 35 นะครับ ส่วนสูง 164 ครับน้ำหนัก 40
สัดส่วน 31 28 36 ส่วนสูง 163 เซนติเมตร น้ำหนัก 52 กิโลกรัม เทศบาลตำบลนาเฉลียงเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ คติประจำ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 40 ค่ะ นางสาววริศรายศสุธรรม มีชื่อเล่นว่าน้องไหมนะคะ อายุ 17 ปี สัดส่วน 31 26 36 ส่วนสูง 163 เซนติเมตร น้ำหนัก
เพื่ออนาคตและครอบครัวครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข 42 ค่ะ นางสาวพัชรินทร์สิงห์สอน มีชื่อเล่นว่าน้องหนูแดงนะคะ อายุ 22 ปี สัดส่วน 34 27 35 ส่วนสูง 166 เซนติเมตร รักแผ่นดินเยี่ยงนั้นค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขที่ 43 ครับ นางสาวพนิดาเรืองนามนะครับ หรือว่าน้องน้ำนะครับ
อายุ 17 ปี สัดส่วน 32 28 35 ส่วนสูง 162 เซนติเมตร น้ำหนัก 49 กิโลกรัม สภาอุตสาหกรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ส่งเข้าประกวดค่ะ คติ
ปีครับสัดส่วน 33 28 36 นะครับส่วนสูง 169 ครับน้ำหนัก 57 กิโลครับ อำเภอหล่มเก่าส่งเข้าประกวด
ของน้องสุก็คือจะดีจะร้ายอยู่ที่เราเลือกเดินค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขที่ 47 ครับ นางสาวณัฐนิชาศรีพงธานะครับ 35 นะครับส่วนสูง 171 น้ำหนัก 50 กิโลครับ อำเภอวิเชียร
2 29 35 ส่วนสูง 160 เซนติเมตร น้ำหนัก 49 กิโลกรัม
องค์การบริหารส่วนตำบลชนแดน องค์การบริหารส่วนตำบลพุทธบาทส่งเข้าประกวดนะครับ โดยมี
อายุ 21 ปี สัดส่วน 34 26 35 ส่วนสูง 167 เซนติเมตร น้ำหนัก 49 กิโลกรัม เทศบาลตำบลพุเตยส่งเข้าประกวดค่ะ คติประจำใจของน้องมิ้นก็คือ ไม่เชื่อว่าตนเองทำไม่ได้ ถ้ายังไม่ทำค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับสาวงามทั้ง 50 สาวงามด้วยกันนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเป็นการประกวดนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปีพุทธศักราช 2558 ในรอบแรกในรอบชุดกีฬาค่ะ
นะครับพร้อมถ้วยเกียรติยศและสายสะพายครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้รับเงินสด 30,000 บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศค่ะ
รางวัลรองอันดับที่2นะครับได้รับเงินสด 20,000 บาทนะครับพร้อมถ้วยเกียรติยศครับ
รางวัลขวัญใจนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์ซึ่งนับคะแนนจากดอกไม้กองเชียร์นะคะ จะได้รับเงินสด 10,000 บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศและสายสะพายไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าจะผิดฝาผิดตัวนะคะ
ครับ
คนเดิมแน่นอนนะคะ